สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องผู้บ่าวหย่อนครพนมอีกแล้วนะครับเด้อมื้อนี้ ครับผมนี่แหละมื้อนี้เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆฟาร์มครับผมเดี๋ยวก็สิข้ามไปเล่นฝั่งบ้านเจลินครับผม ไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง อยู่ครับผม ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นยังบ่ทันข้ามไปเลยครับมาแต่เมื่อวานนี้แล้ว นอนคืนหนึ่งก็บ่ทันข้ามไปหาเพิ่นเลย เดี๋ยวสิข้ามไปหาเพิ่นเบิ่งมื้อนี้เพิ่นอยู่บ่รู้ว่าเพิ่นอยู่รึบ่ ครับผมเดี๋ยวผมสิพาข้ามไปเบิ่งเด้อครับเด้อ เนี่ยครับบรรยากาศหน้าบ้านเจลินครับผม เดี๋ยวผมสิพาข้ามไปเบิ่ง บ่ได้บอกเพิ่นเด้อครับเด้อข้ามมาเลย <laughs> บุกบ้านเพิ่นเลยครับบ้านเจลินครับผมนี่ บรรยากาศ มาดูซิว่าจะมีใครอยู่ไหม นะครับรถแห่ บ้านนี้มีคนอยู่บ่น้อครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้ว
อาจารย์เฮ็ดหยังสวัสดีครับ
เดี๋ยว ใจเย็นอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวยังไง <laughs> บอก บ่ได้เตรียมพร้อมบ่
เป็นยังวะ
โอ้ ซักเกือบครับผมซักเกือบอยู่ ซักแห้งเลยบ่ ไปไสเหมิดคือบ่เห็นมีคน
ที่อายุด้านหลัง
โอ้
แต่บ้านออกมา แล้วก็อาจารย์โจก็อยู่ในห้อง
โอ้
นอนยังไม่ตื่น เพิ่นประเภทว่าเพิ่น บ่ค่อยกินเดือกหรอกครับประมาณตี 2ครับ
โอ้บ่ค่อยเย็นดึกปานใด
ครับบ่ค่อยเดือก
อีกหน่อยนึงก็
แต่ถ้าเดือกอีหลีมันต้องตี 3ตี 4นะ
อีกหน่อยนึงก็แจ้งแล้วบ่
เออ
พอดี ไอ้หยุดงาน3 มื้อลางานก็เลยมาเที่ยว
สาม อ๋อ
เออ
ก็เลยมาพี่
เออก็เลยมาพี่เขามา
หยุดงาน3 มื้อ
หยุดล่าบ่ได้หยุด
โอ้ออกมาแล้วนะ
เอ้าพี่โจสวัสดีครับ
อาจารย์ได้รับอาจารย์ใหญ่คนนั้น
โอ้ยเราบ่ทายเราก็ได้บ่เราบ่ทันเราโป้อยู่
เออ
<laughs> บ่ทันตื่นอยู่
อืม
เป็นจั่งใดสบายดีบ่อ้าย
โอเค กันเรื่อยๆ
อ๋อ
ก็เฮ็ดงานเฮ็ดการคือเก่ามีการมีงานก็เฮ็ดคือเก่า
บ่
มื้อใดบ่มีครับก็นอนเว้น
แม่นบ่
<laughs> นอนตัว
นอนกับเฮ็ดงานเนี่ยได้เฮ็ดหลายกว่ากัน
ฮะ
นอนหลายกว่าบ่
มันก็สิส่งนั่นล่ะเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดเด้
แม่นๆๆเฮ็ดหยัง
ไปไสมาไสก็ยาก
ลำบากเนาะ
ลำบาก
ลำบาก
กลับไป เฮ็ดงอกเฮ็ดงานหรือว่าไปตลอกตลาดหรือว่าไปห้างไปเหิงจังอิหยังประมาณนี้ก็ต้องใส่หมวกใส่แมส
เอ้อยังตอกก็บ่พ้อกัน
นั่งจุ่ม
เดือนกว่าแล้วก็ดูดีขึ้นเดะ
นั่งจุ่มกันก็บ่ได้ ก็ต้องปิดดังเพราะว่า
ดูดี เออ
เวลากินน่ะคือบ่ปิดดัง
ปีนี้มันสิเอาจั่งใดยัดเข้าทางใดบัดนี้
ก็จังว่า สิบ่ได้เสียบหลอดดูดเอาพุ่นบ่
<laughs>
แทงออกจากแมสออกมา
เออ
สิไปเจาะหูแมสกินพุ่นบ่
แต่ว่าเวลากินข้าวนี่เขาเจ้าให้นั่งห่างกันเดะผัวกับเมียก็ได้แต่เวลานอนนำกันคือหันใส่กันอยู่วะ
แต่ที่จริงอะบ่ เพิ่นว่าเด้
<laughs>
ระหว่างผัวกับเมียนี่ ให้นอนแยกกันเด้
ฮะ
ให้นอนแยกกัน
นอนแยกกัน
บ่ให้นอนนำกัน ก็คือว่าถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวมีห้องเดียว ก็คือว่าเมียต้องนอนในบ้าน ผัวต้องนอนนอกบ้านห้ามนอนในบ้านนำกัน ต้องแยกกัน
นี่แหละครับมาฟังไอ้หยังตอกไอ้นั่นให้ฟังว่า ไอ้ที่ไอ้ห่างจากโรคโควิดนี่มันสิเนี่ยครับ เพิ่นละว่าให้แยกกันเด้อครับเด้อผัวกับเมีย
แม่น
บ่ให้นอนนำกันเลาว่า
ห้ามนอนนำกัน
อ๋อ
เพราะว่า
กินข้าวเขาให้ยังให้แยกเนาะ
กินข้าวเขาก็ยังให้นั่งห่างกันให้แยกกัน
อ๋อ
ผัวต้องนั่งฝั่งนั้นเมียต้องนั่งฝั่งนี้ คันมีลูกมีเต้าก็
แม่นๆ
แยกว่าคนละฝั่ง
แต่ว่าดูดีอีหลีเดะนี่บ่พ้อกันเลิกแล้วบ่เหล้าเลิกเหล้าแล้วบ่
แม่น
โอ้
เลิกเราจะกินเบียร์ครับ
<laughs> จั่งซี้ก็มีบ่เดี๋ยวนี้
มีแล้วเนาะ
โอ๊ยตายห่าเลิกเหล้ากินเบียร์
เบิดจากคันบ่มีเบียร์กินเหล้าสี
บ่เหล้าขาวบ่กินแล้ว
เหล้าขาวบ่กินแล้ว
โอ้ไม่โน่แน่นอนแน่นอน <laughs> เลิกจาก
ตอนนั้นตัวมันหลีกบ่ได้
โอ้เลิกจากง่วงข้าวเนาะ
ก็คือว่า
ง่วงข้าวนี่บ่เอาแล้วว่าซั่น
เขาถือว่ามันเป็นไอ้วัคซีนป้องกัน
โอ
อีกช้นิดหนึ่ง
ฆ่าเชื้อแม่นบ่เราต้องฆ่าเชื้อแหล้วเนาะเราอยู่เฮ็ดงานจั่งซี้ก็พ้อคนหลายเนาะ
แม่นฆ่าเชื้อ แม่น
จักไผมาแต่ไสเนาะก็ต้องฆ่าเชื้อเออแม่นความอยู่
ก็คือ ต้องฆ่าเชื้อเพราะว่าลางเทื่อแขกไปไทมาหรือว่าเฮาไป หาเพิ่นไปเยี่ยมยาม
อืม
อิหยังถามข่าวกันจั่งซี้
อยู่หม้องผมเฮ็ดงานเขาเจ้าว่าฆ่าเชื้อซุมื้อเดะ
ไว้
แลงมาแล้วก็จ๊วดโลดเขาเจ้าก็ดาย
ฆ่าตลอดหั่นเพราะว่าว่าจักนักร้องเพิ่นมาไอ้
<laughs>
อิหยังล่ะมาไอ้อัดเสียงมาไอ้
ช่องผู้บ่าวญ้อครับผม
มาอัดเสียงมาไอ้อิหยังคอนเทนต์มาอิหยังโอ้ยหลายอย่าง
ผู้บ่าวญ้อนครพนมสัมภาษณ์นายห้างครับผม สัมภาษณ์นายห้างอยู่บ่พ้อกันเดือนกว่าแล้ว
ว่าแม่นเจ้าสูมาเด่นดีจักเทื่อไหม
เอ้าบ่มาจั่งใดอยู่ใกล้ๆเนาะอยู่ยโสนี่
บ่
เออ
มันบ่ไกลเด้ยโสน่ะ
<laughs>
ย่างจนเมื่อยพุ่นเด้
เออย่างมันก็เมื่อยอยู่บ่มาจั่งใดก็มาคือเก่าหั้นล่ะบ่ได้เป็นหยังเนาะ
ใครอยู่บ่ได้อยู่ไกล ถ้า อยู่แถวขอนแก่นแถวอั่นขึ้นไปพุ่นมัน
เออมันไกลมันก็ลำบากตอนเรามาไปๆมาๆมันลำบากอันนี้มันอยู่ใกล้อะนะนั่งรถมาก็ชั่วโมงกว่าเนาะ
ไกลแน่เนี่ย มัน การเดินทางเรามันก็เสี่ยงต่อโรคต่อภัยต่อหยัง
เออก็เลยบ่อยากมาแต่ว่าอันนี้มันเดี๋ยวนี้มันบ่มีคนเดะนั่งรถตู้นี่ ข้อยนั่งมาจากยโสน่ะมีอยู่สามคน
โอ้ยดีตั่ว
เออ
เพราะเขาเจ้าบ่ค่อยไปไสมาไส
ข้อยเอาบ่ค่อยไปไสเดะ
เออ
นั่งมายังว่ามีอยู่สามคนมาฮอดบขส
แม่น
อุบลจากอุบลมาอีกมาไอ้
อา
พิบูลนี่สองคน <laughs> ผมยังว่าเอ้ามันแม่นอยู่บ่ว่าเขาเจ้าสิคุ้มจั่งใดบ่น้อตายเลยคนขับรถเดี๋ยวนี้ก็แย่คือกันเดะเว้ย
เพราะว่าเขาเจ้าบ่ค่อย อา ก็คือว่า บ่แม่นว่า ประชาชนเขาบ่ระมัดระวังตัวเดะก็คือว่าเขาเอิ้นว่าเขากักตัวในบ้าน
เออ เออ
ก็คือจั่งว่า ผัวกับเมียจั่งซี้เขาไปแต่นำทุ่งนำไร่นำนาจั่งซี้ก็บ่เป็นหยังตอนนั้นนอนนำกันได้อยู่ครับ
เออ <laughs>
ถ้าเมื่อนอนในนำกันได้ถ้าประมาณว่าเรากักตัวอยู่บ้านบ่ไปไสมาไสจั่งซี้บ่ค่อยเข้าตลาดหรือว่าไปเที่ยวห้องเที่ยวห้างจั่งซี้ อันนี้ นอนนำกันได้อยู่ครับ ถ้านอนนำกันได้ก็เพื่อผมแหน่เด้อ
อืม แด่เด้
เพราะว่าผมไปไสมาไสบ่ได้
นายห้างนายห้างครับนายห้างยังต๊อกนี่ล่ะครับ
เพราะว่าผมเป็นคนโสดเดะ
เออนายห้างยังโสดอยู่บ่
แม่น ทั้งๆที่ผมโสดผมก็ยังบ่มีผู้แสผู้สาวผมก็บ่ประมาณว่าบ่ไปไสมาไส
แม่นบ่ข้อยคือเห็นเจ้าไปคุยไอ้แม่ป้าไอ้เชนจังอยู่
ก็แม่นอยู่อันนั้นเป็นคู่จิ้นผมบ่แม่นผู้สาวผม
แม่นบ่
แม่น
คู่จิ้นบ่
คู่จิ้น
อืม
แต่ว่าจิ้นไปจิ้นมาจักไผสิมักไผก็ยังบ่รู้อยู่
โอ้ยังบ่รู้บ่บ่แม่นเจ้าของมักเขาแล้วบ่เนี่ยมักยังยัง
บ่ ยังครึ่งหนึ่ง
มั่นใจบ่เว้านี่มั่นใจบ่
มั่นใจ มั่นใจ
มั่นใจ
ก็เบิดแรงก็
จักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์มั่นใจนี่
มั่นใจเต็มร้อย
นั่นแน่
จริง ก็คือว่าบ่ได้คิดหยังกับเขามากมาย
อา
ก็แค่ว่าเวลาพ้อกันเห็นกันก็เล่นกันก็จิ้นกันธรรมดา
ลาวกำลังดังเด้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
ลาวกำลังดัง
บ่กล้าไปอั่น
แม่ป้ามุกติ
บ่กล้าไปเสอฮักคนดังดอก
อืมเลากำลังดังมาแรงในโลก social เดี๋ยวนี้
มาแรงอีกต่างหากแม่น
เออ
ผมได้เบิดได้ก็เป็นอย่างได้ก็แค่เป็นหมู่เพิ่นในเฟซเท่านั้น
โอ้ เลากำลังดังยอมรับอยู่เลา
เจ้าได้ยินข่าวแล้วบ่ ว่าเพิ่นไปเฮ็ดหยังมา
เฮ็ดจมูกนำบ่
แม่น สมหน้าแหน่เขาเอาหมอนค้ำคอไว้ไปหยอดข้าวต้มพร้อม
<laughs>
ถ้าเบิ่งคลิปนี้นะ อ้ายสมน้ำหน้าเจ้าอีหลี
<laughs> นี่แหละครับแม่ป้าฟังไว้จากปากไอ้ยังตอกเด้อเดี๋ยวจากปาก <laughs> ได้หางได้หางเว้าเองเลยได้หางบอกว่าสมน้ำหน้าเว้าไปดูเอา
สมน้ำหน้าเจ้าอยู่บ่อยู่
เออ
เจ้าก็ไปเฮ็ดให้เจ้าของเจ็บตัว
เออ
กินข้าวก็ยาก เอาหมอนค้ำคอไว้ได้หยอดข้าวต้ม
นี่แหละแม่ป้าเช่นจังครับฟังไว้ดีๆเออได้ห่างฝากมาบอก เออ
ฝากบอกเลย
เออฝากบอกแม่ป้าว่าซั่น สมน้ำหน้าว่าซั่นย้ำอีกเด้สมน้ำหน้า
แม่น เพราะว่าเคยได้ยินเธอเอ่ยอยู่ ก็เลยบอกว่าบ่จำเป็น บ่ต้องประมาณนั้นมั้งว่าซั่น ย้านเจ้าของ
เราไปเฮ็ดมาเฮ็ดหยังวะเราก็ แล้วมันงามอยู่แล้วเด้อันเก่าน่ะ
ก็บ่รู้ ก็เพราะว่า เดิมๆเธอก็ดูดี
ดูดีแล้วมันเป็นธรรมชาติอะนะ
ดูดีอยู่แล้ว เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว อันนี้เว้ย เป็นหยัง คือไปหาเอาภูเขามาง่อยดังเจ้าของบุนี่
อืม เขาเอิ้นว่าน้ำย้อย น้ำหยดน้ำหยด
ถ้า
น้ำหยด
ถ้าเกิดว่า
มันเป็นง่วงลงอะนะน้ำหยด
ถ้าเกิดว่าไอ้ถ้าเฮ็ดแล้วมันเป็นผลกระทบต่อเจ้าของล่ะมื้อนั้นสิบ่เสียใจบ่
อืม
ตั้งแต่ข่าวในอั่นทีวีในอิหยังประมาณว่าลาดาเขาไปเฮ็ดอิหยังจั่งซี้
อ้าวพระเอกมาแล้วพระเอกครับผมสวัสดีครับ พระเอก MV
เขาก็ยัง
เออ
เขาก็ยังไอ้
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
เขาแฮ่งไปเฮ็ดอยู่ประเทศนอกไปเฮ็ดหยังมาผลสุดท้ายออกมาผลข้างเคียงออกมาบัดนี้ สิไปร้องไปฟ้องไผล่ะฟ้องเขาเขา เขาก็สิว่าจั่งใดล่ะแนวเจ้าสมัครใจไปเฮ็ดเอง
โอ้ 10 นาทีแล้วเอามาฝากช่องให้ผมนะครับ
ครับ
ผู้บ่าวหยอนครพนม
ฮะ
ผู้บ่าวหยอนครพนม
โอ้ผู้บ่าวหยอนครพนมเนาะ
ครับผม
ก็ <coughs> จั่งใดผมก็ฝาก FC ผมทุกคน
ครับผม
ฝากช่องบ่าวหยอ
ผู้บ่าวหยอนครพนมครับผมช่องน้องใหม่ครับผม
ผู้บ่าวหยอนครพนม
ครับผมช่องน้องใหม่ก็อยู่ในทีมงานนี่แหละครับผม
ช่องน้อง เป็นน้องใหม่ในวงการ
ครับผม ครับขอฝากช่องครับผม
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผมครับผมสวัสดีครับ